น้องอลิสถ่ายไว้วันที่ สิบสอง พฤษภากับ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาใช่ไหม
คือ คือคือในคลิปอะที่คลิปแรกที่มันเป็นนั่งรถออกมาครับคือวันนั้นถ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาครับปีหกห้า
ค่ะ
แล้วก็คลิปที่
ค่ะ
บอกว่าไม่เห็นมีร้านเปิดเลยอีดอกแล้วก็แล้วก็เสียงอื้อหืออะคือวันที่สิบสองพฤษภาครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือวันที่
ปีหกห้า
ค่ะปีหกห้าเหมือนกัน
ครับ
คราวนี้เนี่ยที่มาที่ไปที่น้องอลิสต้องไปถ่ายคลิปนี้คืออะไรคะ
คือ อยู่ผมอยู่ในแถวนั้นนะครับพี่แล้วก็คือพอคือพอมีแบบข่าวเรื่องแบบแตงโมตกเรืออะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามันมีข่าวว่าคนที่เจอร่างอ่ะคือเขามาลงเรืออยู่ตรงอู่อยู่ตรงอู่เรือตรงเนี้ยครับผมก็เลยแบบเดินเข้าไปผ่านผมก็ถ่ายไว้ปกติอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
ค่ะ ที่ที่แชทคุยกับบางแจ๊กเป็นช่วงเดือนเดือนอะไร วันที่อะไรพอจำได้ไหมคะเรามีแชทเนาะใช่ไหม
หก จำได้ครับหกมิถุนาครับหกมิถุนาปีหกห้า
เอ่อแชทที่คุยอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมที่ขึ้นหน้าจออันนี้ก็คือขวามือเป็นน้องอลิสซ้ายมือเป็นบางแจ๊กก็คือคุยวันที่หกมิถุนาปีหกห้าแล้วหลังจากนั้นที่มาที่ไปของการถ่ายคลิปคือยังไงคะคือน้องอลิสบอกว่าบางแจ๊กให้น้องอลิสไปช่วยถ่าย
ใช่ครับคือคือผมบอกว่าพี่ครับถ้าเกิดพี่จะให้ผมถ่ายให้พี่บอกนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ซึ่งในแชทในแชทที่ผมส่งให้พี่นักข่าวครับคือเขาก็บอกว่าเนี่ยงั้นช่วยไปถ่ายให้สักประมาณยาวๆสักหนึ่งนาทีนิดๆได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ แล้วน้องอลิสไปถ่ายวันที่เท่าไหร่คะ
วันเออ ผมจำไม่ได้ว่าผมไปถ่ายมาที่เท่าไหร่แต่ว่าคลิปที่ผมส่งให้เขามันมีคลิปทั้งทั้งคลิปที่ผมถ่ายไปแล้วแล้วก็คลิปใหม่ด้วยแค่ก็แค่นั้นครับ